สวัสดีเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมช่องโอนใจรักเกษตรนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับมาชมไม้ประดับนะครับที่ ได้ปลูกเอาไว้ในโรงเรียนนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านั้นก็ได้นะครับ ไว้ประดับตกแต่งไว้นะครับอีกนะครับฝั่งหนึ่งวันนี้ก็นะครับจะพามาชมเนาะที่ได้ย้ายแล้วก็นำมาจัดตกแต่งใหม่นะครับ สถานที่ใหม่และมุมใหม่นะครับ จัดตกแต่งแบบบ้านๆนะครับ ชั้นวางก็แบบนะครับที่นะครับไม่ได้ที่เป็นชั้นวางที่มีราคาแพงอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าก็นะครับสามารถทำให้เราจัดตกแต่งนะครับ ให้มีความสวยงามได้นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่โรงเรียนนะครับ ที่ผมกำลังศึกษาอยู่นั่นเองนะครับ โรงเรียนเทนมีมิตรประชาตำบลเทนมีอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ อันนี้ก็เป็นฝั่งทางห้องการงานอาชีพนะครับ ห้องคหกรรมนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาไปชมไม้ประดับนะครับที่ได้นำย้ายนะครับมานะครับ ประดับตกแต่งไว้นะครับ ฝั่งนี้เนาะ นะครับผู้ที่ได้ติดตามผมก่อนหน้านั้นก็จะรู้เนาะว่าไม้ประดับที่ผมได้ปลูกเอาไว้ในโรงเรียนน่ะ จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะอยู่นู่นฝั่งทางนะครับ สหกรณ์ฝั่งเก่านะครับ ก็ได้เป็นที่เพาะ นะครับ เพาะได้เยอะแล้วผมว่าไว้ตรงนั้นมันรู้สึกว่าอาจจะรกๆไปหน่อยนะครับ ก็ย้ายมาไว้ฝั่งนี้นะครับ ทางนี้เป็นฝั่งการงานอาชีพนะครับ ใกล้กับห้องเกษตรที่ผมได้ ปลูกกล้วยนั่นแหละนะ มีแปลงกล้วยอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็ถือว่าเหมาะเจาะเลยนะครับ ได้อยู่ใกล้กันก็ถือว่าทำให้เราสามารถดูแลได้ง่ายนู่นครับ เห็นไหมครับ ฝั่งนั้นก็เป็นกล้วยนะครับ ที่ผมได้ปลูกนั่นครับ อยู่ใกล้ๆกันเลย นะครับ อันนี้ก็เป็นไม้ประดับที่เรานะครับ ได้ปลูกได้ดูแลนะครับ ไม้ประดับที่มีนี้ก็ไม่ได้เป็นไม้ประดับที่มีราคาอะไร นะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ แต่ นะครับถึงราคาไม่แพงก็ไม่สำคัญ แต่มันสำคัญว่ามันเป็นคุณค่าทางจิตใจของเรา เราได้เลี้ยงได้ดูแลแล้วได้เห็นการเจริญเติบโต มันก็มีความสุขเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนเขาก็อยากจะมีไม้ประดับที่ราคาแพงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอนกระดาษด่างบอนหูช้างด่างนะครับ หรือว่ากล้วยด่างแล้วก็บอนสีที่ตัวเทพๆอ่ะนะ แต่สำหรับผมนะก็ไม่ได้ว่าจะต้องมีอะไรแพงขนาดนั้นนะครับ ราคาถูกราคาบ้านๆมันก็มีคุณค่าทางจิตใจของเราเหมือนกันนะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็มีความชอบเนาะไม่เหมือนกัน ตัวเงินแต่ละคนบางคนมีเงินเยอะบางคนมีเงินน้อยนะครับ แล้วแต่ นะครับ เราก็ปลูกนี่แบบบ้านๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ มีความสวยงามเหมือนกัน นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะพาดูก่อนเห็นไหมชั้นวางนี่ก็เป็น อันนี้น่าจะเป็นชั้นวางที่ นักเรียนสมัยก่อนเขาใช้ในการเรียนก่อสร้างนะวิชาพวก ช่างก่อสร้างอะไรประมาณนั่นแหละนะหรือว่าช่างไม้อะไรนั่นแหละนะผมก็ไม่แน่ใจหรอก แต่นี้ก็ได้เห็นว่ามันไม่ได้ถูกใช้งานนะครับ ก็เลยนำมาประยุกต์เป็นนะครับที่วางต้นไม้เลยแล้วกันเนาะนะครับ ก็ถือว่าสวยไปอีกแบบ นี่เห็นไหมครับ แล้วไอ้ชั้นวางด้านล่างตรงนั้นเราก็นำนะครับต้นเล็กๆนะครับ สามารถนำไปเรียงประดับได้เช่นกันนะครับ เราปลูกเพาะไปขยายเรื่อยๆนะครับ มองไปก็ดูมีความสวยงามโดดเด่นอันนี้ก็เป็น อันนี้ที่นั่งนะมันเป็นโต๊ะนั่งยาวนะครับแต่ว่ามันเก่าแล้วเราก็นำมาประยุกต์เป็นชั้นวางเหมือนกันอันนี้ก็เป็นบอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์กับ สาวน้อยประแป้งนะครับถามว่าสวยไหมมันก็ไม่สวยหรอก ไม่ใช่มันก็ไม่สวยสิมันสวยนะครับมันสวยแต่ว่าถามว่ามันสมบูรณ์แบบไหมอันนี้คือยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับอันนี้น่าจะดินมีปัญหาแต่ผมได้เปลี่ยนดินไปแล้วได้ลองนะครับรื้อกระถางไปแล้วก็ต้องดูอีกประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นะครับเดี๋ยวเขาก็จะฟื้นมาใหม่นะครับนี่อาจจะตอนแรกๆอาจจะยังไม่ค่อยสวยอาจจะยังไม่ฟื้นเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ถ้าเขา เริ่มฟื้นตัวเดี๋ยวเขาก็เป็นปกติเองนะครับไม่ต้องซีเรียสนะ เลี้ยงต้นไม้ปลูกต้นไม้จะทำให้เราแบบ อารมณ์ดี นะครับแล้วก็ห่างไกลโรคอะไร โรคซึมเศร้านะมันอาจจะช่วยในการบรรเทาโรคซึมเศร้าได้นะคนที่ปลูกพืชปลูกผักทำเกษตรอะไรเนี่ยเพราะว่าเมื่อเห็นการเจริญเติบโตอะไรแล้วมันจะมีความสุขไงนะครับพืชนะ ไม่ใช่แค่พืชผักหรือสมุนไพรอย่างเดียวที่สามารถตัดกิ่งปักชำได้นะครับไม้ประดับก็ส่วนมากก็สามารถปักชำได้เช่นกัน นี่เหมือนพลูด่างเห็นไหม เหมือนพลูด่างนี้ผมก็เอามาปักทิ่มเอาไว้ในตะกร้านี้เล่นๆเห็นไหมก็ติดดีแล้วก็เลื้อยได้ดีเนี่ยเห็นไหมแค่เอามาปักทิ่มเองเห็นไหมก็ติดเหมือนกันนะครับไม่ใช่แค่ว่าพืชผักหรืออะไรที่ปักชำได้ไม้ประดับก็ปักชำได้เช่นกันนะครับก็ส่วนมากเขาก็อาจจะนิยมใช้การปักชำนะเพราะว่ามันสามารถ นะเพิ่มจำนวนได้เร็วอ่ะไอ้นี้นี่ไอ้นี้ก็ปักชำได้เหมือนกันไอ้นี้เป็นตระกูลอโกลนีมาที่ชื่อว่าเพชรน้ำหนึ่งนะแต่เรายังไม่ได้มีเยอะนะครับก็เลี้ยงเท่าที่มีแหละนะไม่ต้องไป หาอะไรที่ราคาแพงมากนะครับไว้ประดับเฉยๆนี่แหละไอ้นี่ก็รวยไม่เลิกรวยไม่เลิกก็มีเยอะรวยไม่เลิกก็ปักชำได้นะครับใบก็สามารถเอาไปปักชำได้เหมือนกันผมเคยลองนะติดรากเหมือนกันลิ้นมังกรปลูกแค่กับใบเดียวมันก็ปักชำได้เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่ามันปักชำไม่ได้นะผมเคยแล้วนะครับเคยลองแล้วแต่อันนี้ก็คือการปลูกผมใช้หัวปลูกนะผมตัดใบออกให้หมดเลยและผมก็ฝังหัวทิ้งๆเอาไว้นะครับก็ติดเหมือนกันน่ะ นี่ไม่ว่าจะเป็นว่านตะขาบอะไรเนี่ยว่านตะขาบอันนี้เป็นไม้ประดับที่ มีเป็นสมุนไพรด้วยนะถ้าหากใครโดนตะกัดหรือพวกแมลงอะไรกัดต่อยเนี่ยเอายางมันไปทานะครับหายนะผมเคยโดนอ่ะ หายจริงๆ นะครับไม่ใช่ว่าแค่ประดับตกแต่งได้นะครับบางอย่างมันก็สามารถเป็นยาเป็นสมุนไพรได้เช่นกันนะครับประโยชน์ก็มีเหมือนกันแหละนะครับไม่ใช่แค่ว่ามันเป็นพืชสวยงามนะครับบางคนเขามีเยอะนะครับเขาก็สามารถสร้างเงินได้นี่อันนี้เป็น กวักเงินกวักทองนะครับหรือต้นเสยกด่างนะครับปักชำง่ายอันนี้ก็ปักชำเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนี่ นะครับไม้ด่างราคาถูกราคาหลักสิบนี่แหละนะครับสวยได้เหมือนกันนะครับไม่มีราคาหลักพันหลักหมื่นเหมือนคนอื่นดอกเด้อเข้าใจเด้อ มันมีอันเต้ราคาไทยๆอย่างกีโนนะครับไม่มีหรอกราคาแพงๆแบบเขาน่ะ ไอ้นี้ก็เหมือนกันแหละนะอันนี้ ก็กวักเงินกวักทองเหมือนกันแหละ นะครับนี่มันมีแบบ2ประเภทนะอันนี้ก็ตัดกิ่งปักชำ นะครับก็ขยายแตกไปเรื่อยนี่กวักมรกตยังไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับแต่ไม่เป็นไรดูแลบำรุงไปเรื่อยๆอันนี้อะไร ไอ้นี่เป็นเล็บครุฑด่างที่เพิ่งตัดกิ่งปักชำนะ ผมเอากิ่งมาเสียบเสียบเอาไว้เดี๋ยวก็เริ่มติดแล้ว เห็นไหมดูยังไงว่าเริ่มติดเห็นไหมครับเขากำลังจะแตกยอดมาถ้ากำลังจะแตกยอดมาถือว่ารอดแล้วแหละนะครับตัดกิ่งปักชำง่ายเหมือนกัน ไอ้นี่ก็เป็นสยกเขียวนะครับสยกมรกตแหละก็ตัดกิ่งปักชำเหมือนกัน อันนี้อะไรอันนี้เป็นเศรษฐีเรือนนอกนะครับเศรษฐีเรือนนอกก็เลี้ยงง่ายอยู่แต่ยังมีไม่เยอะนะครับไม่เป็นไรนี่ไม้ด่างนี่ผมชอบมากเลย นะครับราคาถูกนะครับนี่ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ติดแล้วอันนี้ติดแล้ว เล็บครุฑด่างอันนี้ติดแล้วนะครับสวยนะอันนี้คือสวยมากผมชอบที่สุดเลยแหละนะชอบทั้งหมดเลยชอบทั้งหมดแหละ นะครับผมก็อาจจะทำคลิปพูดจาแบบบ้านๆแบบลูกทุ่งก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผม นะครับอยากทำคลิปไม่เป็นธรรมอยากทำคลิปให้เป็นตัวของตัวเองและให้เป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองเนาะไม่ว่าจะทำคลิป เกี่ยวกับอะไรอะเราชอบอะไรเราก็ทำอันนั้นแหละนะครับเพื่อนๆบางคนก็ชอบปลูกพืชผักบางคนก็ชอบปลูกไม้ดอกไม้ประดับปลูกบอนสีปลูกไม้ด่างปลูกอะไรก็แล้วแต่ นะครับแต่ว่าเราทำอะไรเราก็ต้องนำเสนอให้ เป็นตัวของตัวเอง นะครับคนภาคใต้เขาสำเนียงเขาก็ติดสำเนียงใต้คนภาคเหนือก็คำพูดติดสำเนียงเหนือคนอีสานนะครับบาง นะครับหลายๆคนเขาก็ติดพูดนะครับพูดอีสานเลยแหละนะครับก็มีแต่ว่าได้เป็นปัญหาอะไรไหมก็ไม่นะครับเพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมเป็นนะครับเป็นภาษาของเรานะครับเราไม่สามารถไปว่าได้ต้องพูดภาษากลางนะอะไรนะถามว่าผมเป็นอีสานไหมผมก็เป็นอีสานนะครับผมแต่ว่าผมเป็นอีสานไม่ได้ที่ว่า พูดแบบลาวนะผมไม่ได้พูดแบบลาว นะครับผมเป็นอีสานที่พูดเขมรนะครับก็เลยพูดไทยค่อนข้างคล่องแล้วก็รอเรือรอลิงนะครับจะพูดชัดเจนนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีที่นะครับของผมเพราะว่าผมจะพูดอะไรให้ที่เป็นนะครับชัดเจนเพื่อที่คนชมนะครับจะได้เข้าใจง่ายนะครับรอเรือรอลิงนั่นแหละนะครับอันนี้ก็เป็น อันนี้ได้มาใหม่นะเพิ่งได้มาเมื่อวานนะคุณครูเอามานะครับน่าจะมีคนให้มาฟรีนั่นแหละนะอันนี้คือฤาษีผสมฤาษีผสมเป็นไม้ประดับที่เหมือนเขาวิวัฒนาการหรือว่าผสมพันธุ์มาจากใบหูเสือ นะครับเนี่ยเห็นไหมเหมือนใบหูเสือไหมทุกคน นะครับเนียมหูเสือใบหูเสือนั่นแหละนะที่สามารถนำมาทำอาหารได้นะแต่อันนี้เป็นฤาษีผสมนะครับการขยายพันธุ์คืออะไรการขยายพันธุ์นี้ก็สามารถตัดกิ่งปักชำได้นะครับตัดกิ่งปักชำได้เช่นกันเพราะเป็นพืชอวบน้ำเห็นไหมตามข้อตามไรเนี่ยนะครับถ้าหากต้นโตหน่อยๆผมก็จะนะครับทำการขยายพันธุ์ตัดกิ่งปักชำอันนี้ชื่อว่าฤาษีผสมเห็นไหมครับในหนึ่งใบก็มีหลายสีโอ้โหนะครับมีหลายสีหลายชนิดหลายประเภทนะครับมีความสวยงามมากเลยเป็นไม้ประดับชนิดใหม่ที่ผมเพิ่งได้ทดลองเลี้ยงเหมือนกันนะก็เลี้ยงไม่ยากหรอกนะผมเชื่อแบบนั้นแหละนะครับเราเลี้ยงแบบบ้านๆนี่แหละนะครับไม่ต้องไป นะครับถ้าไม่จำเป็นแบบถ้าคนที่เขาปลูกแบบเชิงธุรกิจปลูกแบบเชิงการขยายพันธุ์เพื่อค้าขายน่ะเขาจำเป็นต้องใช้ปุ๋ยเคมีนะครับไม่ว่าจะเป็นออสโมโคดหรือว่าสตาร์เกิลจีที่ใช้ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราอะไรประมาณนั้นแหละนะเพราะว่าเขาปลูกเพื่อจะขยายพันธุ์เพื่อที่จะได้ให้พันธุ์เยอะนะครับเขาก็เลยต้องลงทุนว่าต้องบำรุงต้นไม้ให้สวยงามที่ผมพูดมานี้ผมไม่ได้ว่าคนที่เขาใช้ปุ๋ยเคมีนะผมพูดถึงว่าทำไมเขาถึงต้องใช้นั่นแหละครับถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนะครับเพราะว่าคุณนะครับต้องการขยายพันธุ์เพื่อที่จะค้าขายคุณก็ต้องบำรุงให้ต้นไม้ของคุณดูสวยงามแต่สำหรับผมแล้วนะครับไม่ได้ว่าต้องไปซื้ออะไร ที่มันแบบลงทุนราคาแพง นะครับก็ใส่ปุ๋ยแบบบ้านๆนี่แหละปุ๋ยอะไรที่จะใส่อาจจะบำรุงด้วยฮอร์โมนนะฮอร์โมนพืชบ้าง นะครับคุณครูก็เอาปุ๋ยไส้เดือนมาใส่บ้างนั่นแหละนะไม่ได้มีปุ๋ยที่เป็นแบบเทพๆแบบเขาหรอก นะครับแต่ไม่เป็นไรนะเราไม่ว่ากันแล้วแต่คนสะดวก นะครับเราสะดวกอย่างไรแล้วก็ทำอย่างนั้นแหละนะแล้วแต่เราจะผิดอะไรกัน อันนี้ก็พลูด่างนะพลูด่างเอามาปลูกไว้ตรงเนี้ยให้มันเลื้อยขึ้นต้นไม้นี่แหละ นะครับปลูกเอาไว้เดี๋ยวเขาก็เลื้อยขึ้นเองไม่ต้องไปทำอะไรมาก นะครับพืชน่ะเขา นะครับเขาก็มีสัญชาตญาณของเขาแหละนะพืชนะถ้าเขาไม่อยากตายเขาก็ต้องเอาตัวรอดได้อยู่แล้วแต่ว่ายังไงมันก็ไม่ตายหรอกเพราะว่าเรามีน้ำ นะครับมีน้ำมีคนดูแลตลอด อันนี้ก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็เอามาวางอนุบาลเอาไว้นะครับนี่อยู่แถวๆนี้แหละอันนั้นอันนี้นะครับแบบราคาถูกๆแต่ก็มีความสวยงาม นะครับไม่ต้องไป สรรหาว่าจะต้องมีแบบคนอื่นทั้งหมดหรอกนะครับอันนี้ก็นิดๆหน่อยๆไอ้นี่เป็นอ่างน้ำนะก็ลองเอาแหนแดงมาปล่อยดูนะครับเพื่อนๆนี่เท่านี้แหละนะครับก็ได้ย้ายมานะครับก็มีความสวยงาม นี่เห็นไหมครับมองไปนักเรียนอะไรที่เขามาเรียนเขาก็มีแต่คนมองมีแต่คนพูดสวยอ่ะสวยอ่ะนะครับก็รู้สึกดีใจเนาะที่เขาว่ามันสวยนะครับผมมองไปผมก็ว่ามันสวยเหมือนกันแหละนะครับถึงคนอื่นบอกว่าไม่สวยโอ้ไม้ประดับนี่มันแบบ ราคาถูกไม่มีราคาแพงเหมือนฉันเลยอะไรก็อย่างเงี้ยนะก็แล้วแต่คุณนะก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วแต่คุณชอบถึงจะราคาถูกราคาแพงอย่างไรผมก็รักผมก็ชอบนะครับเพราะว่าเราอุตส่าห์ช่วยกันปลูกทั้งครูทั้งนักเรียนนะครับเห็นการเจริญเติบโตเท่านี้นะครับเราก็ดีใจแล้วนะครับอย่างไร มันก็ไม่หายไปไหนนะครับเพราะว่าปลูกได้เราก็ต้องขยายเป็นนะครับขยายได้แล้วขยายได้อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับถ้าหากคลิปที่ผมแบบ พูดยาวๆเกิน10 นาทีอ่ะผมจะพูดทั้งเนื้อหาแล้วก็ทั้งเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับพูดคุยกับเพื่อนๆไปแบบเพลินๆนี่แหละนะผมจะทำคลิปอย่างว่าแบบเพลินๆแบบเป็นตัวของตัวเองนะครับเราอย่าไปฝืนตัวเองอะไรให้มากนะครับเป็นคนแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นแต่ต้องอยู่บนกฎเกณฑ์ของ YouTube ที่เขากำหนด นะครับตอนนี้ผมก็รู้สึกเบื่อนะ เบื่ออะไรเบื่อไอ้ รหัสพินนี่แหละไม่ยอมมาถึงสักทีวู้เบื่อ ไม่รู้มันมีปัญหาอะไรนักหนาหรอกนะ ตามจริงก็ว่าไม่น่าจะมีปัญหาแต่มันก็แบบรู้สึกยังไงไม่รู้นะ นะครับ คนอื่นแค่แป๊บเดียวแป๊บเดียวเองเขาได้รหัสแล้วแต่ทำไมผมถึงนานแท้นะครับ ไปหาไปรษณีย์ที่บ้านท่านก็ไม่ค่อยอยู่นะ เพราะว่าไปรษณีย์ก็ต้องอย่างว่าเนาะ นะครับ ก็มีธุระของเขาแหละนะครับ แต่ไม่เป็นไรรอดูไปก่อนนะครับ ถึงมันนานเกินยังไงเราก็ต้องยังไงก็ต้องได้แหละนะครับ เพราะว่าผมก็สะสมเงินใน YouTube ได้ ประมาณหนึ่งแล้วนะ ผมไม่พูดถึงการเปิดเผยรายได้หรอกเดี๋ยวเขาจะหาว่าอวดนะครับ แต่ก็เกิน 100 เหรียญแหละอะพูดแค่บอกว่าเกิน 100 เหรียญนะครับ เพื่อนๆนี่ก็พาทุกคนมาชมนะครับ ไม้ประดับเล็กๆ น้อยๆที่นะครับ ได้จัดวางใหม่ที่ได้จัดแต่งใหม่ที่โรงเรียนของเรานะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยครับ ถ้าหากใครมีคำถามหรือคำติชมอย่างไร สามารถฝากไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ